เอาหัวใจมาตรงนี้จะได้ใจตรง
คือถ้าเป็นของ Swensen's อะเนื้อแมคคาเดเมียมันชัดมาก
มีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เหมาะกับพักมาก
นี่น่ารักจริง อันนี้สำหรับเรา
นี่
อ่ะ
Make a list Merry Christmas
And the Happy First Toy
Happy Fourth Toy Dream Mon Park
เฮ้ย
ทำไมคุณแมรี่มาคนเดียวครับ
ก็รอพวกคุณอยู่นี่ไงคะ
อ๋อทำไมครับยังไม่เจอคนที่ใช่เหรอครับคุณแมรี่
เธอมันเจออยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าอยากรู้เนี่ยต้องไปติดตามใน Marry's Mission แต่วันนี้เนี่ยฉันไม่ได้เป็น Mary ฉันเป็น Dream ค่ะ ที่จะมาแบบมี Happy Life ที่ The Mall Life Store แห่งนี้
และผมบอกเลยนะครับที่ The Mall Life Store บางกะปิที่นี่พี่ดีม
ทำไม
เห็นผมสองคนไปเดินกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
ยังไม่เห็นทำไมมาเจออะไรบ้าง
เฮ้ย มันอยู่ใน Mary Mission ไงถ้าอยากเห็นติดตามได้ที่
อ๋ อ YouTube ของ The Mall เลยนะคะ
The Mall Group The Mall Group
ครับผมแล้วผมบอกเลยนะว่าที่นี่เดินเพลินมากๆชอบช็อป
โอเค ใช่จริงๆชอบกิน
มีเต็มที่มีครบ
มีทุกอย่าง
จะช็อปจะกินมีหมดครับ
ครบ
ใช
และที่
จบในที่เดียว
่
สำคัญข้างหลังนี้เห็นอะไรไหม
ต้นคริสต์มาส
นี่จะเข้าเทศกาลแล้วครับทุกคนครับวันนี้ผมบอกเลยว่า The Mall Life Store บางกะปิจัดหนักจัดเต็มให้เราสุดๆ
คือทุกคนสามารถมาถ่ายรูปเล่นได้เลยตรงนี้ โพสต์ไปนะคะ ใส่ชุดมาแบบให้เข้ากับธีมแล้วก็โพสต์
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เราก็จะมา make a list นั่นเอง ทาดา พอที่นี่เนี่ยเป็น a happy place to live life
ว้าว
เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะมาแบบเป็นครอบครัว
ว้า
จะมาแบบเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง
โอ้
เป็นอะไรก็ตามเนี่ย
เออ
ก็จะมีความสุขมากๆแล้วเดินถูกต้องครบหมด
เพราะมันครบหมด
แล้วเดินทางง่ายมากสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้
ครับ
ทางเรือก็ได้มารถยนต์ก็ได้
เออ
รถเมล์นี่มาจอดตรงนี้เลย
โอ้โห ถึงทุกแบบ
รถตู้ มาจอดตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ยังเป็นนะคะ The Capital of Life Wonders นั่นเอง Wonders ของเราเนี่ยคืออะไรนะ
เออ นั่นน่ะสิ
ถ้าอยากรู้จักเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักทั้งหมด 7 Wonders ด้วยกัน
ว้างั้นเราไปเริ่มจาก Wonder แรกกันเลยดีกว่าครับ
แต่ว่าก่อนไปเรามีเกมด้วยในวันนี้เราจะมีภารกิจตามล่าหัวใจกัน
อ่ะ อุ้ย
จะมีแบบภารกิจอยู่ๆก็มีคนได้หัวใจ อยู่ๆก็มีคนเสียหัวใจ สุดท้ายใครได้หัวใจน้อยสุดโดนลงโทษ
โอเค
ซึ่งบทลงโทษเรายังไม่รู้ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ยังไม่บอก
เฮ้ยฉัน
แล้วถ้าได้มากสุดอ่ะ
ถ้าได้มากสุดได้สั่งคนแพ้โดนลงโทษ
เป็นคนสั่ง
ได้ โอเค
ก็ต้องระวังเอาไว้ละตอนนี้นะ
ไปพร้อมแล้วไปกัน
ธีมเราวันนี้เป็น Merry Christmas and the Happy First Toy
ว้าว
list ที่พี่ดีมเลือกเนี่ย ผมตามใจพี่ดีมเลยนะ
หรอ
เพราะว่ามันเป็นภารกิจที่มาหาทำเล เปิดคาเฟ่สาขา 2 ที่ The Mall Life Store บางกะปิ
อ้าวงง ถ้าใครงงนะคะ ต้องไปติดตามใน Marry's Mission ด้วย แต่ว่าระหว่างที่หาทำเลเนี่ย มันก็จะเหมือนจะไม่ได้หาแหละ เพราะว่าเราจะแบบช้อปปิ้งเอ่ยกินเอ่ยนู่นนี่นั่น
จนลืมละจนลืมว่าต้องหาเปิดครับที่เปิดคาเฟ่
จนลืมแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะคะ ว่าเราจะ make a list อะไรบ้าง ใน The Mall Life Store บางกะปิที่นี่
ครับผม
ทาดา
ถึงแล้วครับพี่ดรีมครับร้านนี้ครับ list แรกของเราเลยครับ Happy Pig ครับปิ้งย่างสไตล์เกาหลีครับผม
ชอบมันคือของ Nice to meet you ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันเพิ่งรู้ว่ามีชื่อนี้ด้วย
แล้วบอกเลยว่าร้านนี้นะมีแต่ของกินอร่อยอร่อยและที่สำคัญพี่ดรีมปกติเนี่ยเรากินอาหารปิ้งย่างเนี่ยกลัวตัวเหม็นไหมฮะ
กลัวดิเพราะต้องไปไหนต่อ
ที่นี่ไม่ต้องกลัวเขามีเครื่องดูดควันครับ
โอเคเลิศมาก
และเขายังเป็นหนึ่งใน Wonder of Dining Destination
ว่าอย่าง The Mall Life Store บางกะปินะคะเขาเรียกว่ารวมร้านอาหารนานาชาติเนี่ยครบครันมากๆเรียกได้ว่าเป็นแบบสวรรค์ของนักชิมหรือว่า Food Destination Hub นั่นเองเอางี้หิวละเข้าไปเลยดีกว่า
อ๋อไปครับไป เยอะไหมครับ
เยอะมากๆแล้วทุกอย่างดูน่าอร่อยมากๆอย่างเช่นสิ่งนี้เป็นของโปรดของฉันจับเชนั่นเองอันนี้เป็นทะเลดอง
คือ ครับ
ข้าวผัดกิมจิก็น่ากินพวกเราอยากกินอะไรกันบ้าง
น้ำซุปกิมจิครับ
ซุปกิมจิฉันก็ชอบ
คือทุกอย่างในนี้ผมสั่งมาให้พี่ดรีมคนเดียวเลยนะฮะ
โอ้โหให้เรากินคนเดียวแล้วใช่ปะ
ใช่ครับผม
สุดยอดของความเปย์สั่งชุด
Happy Pig ครับผม
ราคาแบบเข้าถึงง่ายมาก
ใช่
จะบอกให้นะคะว่าเป็น Food Destination Hub จริงๆมีแต่ของกินอร่อย
พอเรามาถึงร้านแล้วเนี่ยสามารถปิ้งเองได้หรือว่าเรียกพี่ๆพนักงานมาปิ้งให้ก็ได้ครับ
ปังมาก
ราคาเนี่ยเริ่มต้นแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองครับ
พูดเป็นเล่นไป
ปังมากใครนะคะยังไม่เคยกิน Happy Pig หรือว่า Nice to Meet You เนี่ยต้องมาลองจริง
นี่
เจอกันครั้งแรกคือเป็นยังไงบ้างอย่างของพักอ่ะจะเป็นคนที่แบบเป็นคน active มากๆนี่คือคำชมส่วนคุณแม่เขาก็จะแบบดูแบบเหมือนจะเงียบๆแต่เขาจะมีความกวนๆก็เป็นแบบน่ารักคนละสไตล์
สำหรับผมใช่ไหมชื่นชอบพี่เขาอยู่แล้วเขามีช่องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเฮ้ยเรารู้ว่าจะมาเล่นคู่กับพี่ดรีมเราก็มีความเกรงว่าเฮ้ยเราจะทำได้ดีไหมซึ่งแบบว่าสุดท้ายเจอพี่ดรีมอะความ friendly เข้าถึงง่ายอะครับทำให้ทุกอย่างมัน flow มากๆเลยอะไรเงี้ย
ขอพูดสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่ enjoy มากนะครับพี่ดรีมเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศของกองเนี่ยสนุกแล้วก็ทำให้มันถ่ายทำแบบว่าคือ happy ทุกคนน่ะ
จากที่ทุกคนได้ enjoy eating กันไปแล้วนะคะใครคีบหมูให้เพื่อนคนนั้นได้2ดวง
เขาเรียกว่ารางวัลแห่งความมีน้ำใจคืออย่างฉันเนี่ยไม่คีบอะไรให้ใครเลยเข้าใจไหมไม่คีบอะไรให้ใครเลยคีบกินเองคนเดียวแบบนี้ก็จะไม่ได้หัวใจโอเคค่ะหัวใจเอาไปแปะซิ
เอาหัวใจมาตรงนี้จะได้ใจตรงกัน
ตอนนี้ไม่ใช่หัวใจแล้วนะ
ส่วนมีคนหนึ่งได้1ดวงก็คือ
อุ้ยทำไมอ่ะ
เพราะคุณคือคนที่เขาคีบหมูให้นะคะ
โอ้โห
เศร้าป่ะเธออ่ะ
เศร้าดิ
เศร้าเปล่าเธออ่ะ
มาผมแปะให้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะที่ Gentle Woman Store
Let's go
ลิสต์ที่ 2 นะครับ ร้าน Gentle Woman
เออดิจะบอกว่ามันมีหลายอย่างมากๆนะคะ ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับคือมีครบเลยแล้วคอลเลกชันเขาเนี่ยออกบ่อยมากๆทุกคนมาลองดูเลยเสื้อผ้าเขามีหลากหลาย
ที่สำคัญนะทุกคน Gentle Woman ของเราเนี่ย
ยังไง
ยังเป็น Wonder of Fashion and Completion ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นอีก Wonder หนึ่งนั่นเองเข้ามา ทุกคนเป็นแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้คือน้องดอกไม้
ครับ
นี่ใครชอบครับ
อันนี้ผมชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยผู้ชายใช้ได้ได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ อันนี้เท่มาก สิ่งที่ผู้ชายชอบที่สุดใน Gentle Woman
คือ
กระเป๋า
เพราะว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่เป็นของผู้หญิงไง
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนสวรรค์ของผู้หญิงเลยนะ เพราะว่าเสื้อผ้ามันหลากหลายมากจริงๆ มีทั้งเครื่องประดับแล้วก็กระเป๋าคือมีทุกอย่างเกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะแล้วเสื้อผ้าเนี่ยที่สำคัญคือมีหลายคอลเลกชันมากๆเขาออกบ่อยมาก
ใช่
อยากรู้ว่ามาถ่ายที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ
ครับ
ชอบโซนไหนกันที่สุด
น้ำตก
ๆ น้ำตกก็ดีเพราะว่ามันเป็น wonder เหมือนกันค่ะ
Wonder อะไร
เรามี7 wonder ใช่ปะ
เออ
อันนี้เป็น wonder of nature
ว้าว ธรรมชาติสุดๆเต็กถูก
เต็กถูกเต็กถูกอีหนึ่ง wonder
ต้องมา
มันถึงว่าเห็นน้ำตกนี้รู้เลยว่าที่ไหน เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ
แต่ผมมารู้ว่าพี่ดรีมชอบโซนอะไรมากที่สุด
โซนอะไร
ที่เราเจอกันวันนี้เลยนะ แล้วสัมผัสได้เลยนะ
คริสต์มาสเหรอ
ของกิน
ไปช็อปต่อหรือยังไป
ได้อาเชิญครับผม พี่ดรีม
พี่ดรีมมาเร็วๆครับ
เราจะไป list ที่สามกัน
ไม่ จะบอกว่า list ต่อไปเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
จะบอกว่า love แน่นอน
คือ
บอกไม่ได้ไง
เป็นเซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์
โอเค งั้นเราไปเจอ list ที่ 3 กันเลยค่ะ
นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับ list ที่ 3 ของเรา
ช่วยแบ็คกันเรานั่นเอง เฮ้ย เป็นอีก destination หนึ่งที่ฉันรู้สึก happy
เป็นโซนที่สาวๆเนี่ยต้อง love มาก
โอเคป่ะช็อปกันดีกว่า
อันนี้เหรอ
ฉันก็มียี่ห้อเนี้ย
ใช่ยี่ห้อนี้ไม่รู้จักไม่ได้
ยี่ห้ออะไรครับ
Havaianas
Havaianas
ทุกคนครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมถึงอยู่กับพี่มอนสองคนนะครับ เพราะเราหนีมาช้อปปิ้ง
ถ้าให้พักเลือกได้พักจะเลือกคู่ไหน
ถ้าผมเหรอ
เลือกให้พี่ดีกว่า
จากบริเวณนี้เหรอ
เธอทำอะไรกันน่ะ
กำลังให้พักเลือกรองเท้าให้ม่อนครับ
ยี่ห้อนี้คือเน้นเบา เน้นสบาย เน้นใส่ง่าย เน้นนุ่ม
อุ้ยนุ่มจริงด้วยอ่ะ เออ เก่งมาก เราได้ที่เมาพอดี
เดี๋ยวให้นั่ง
ในเรื่องนี้มีพระเอก
ใช่เหรอ มีคนเดียวหรือเปล่า
ไม่พระเอกในแต่ละตอนแล้วกันมี 7 คน
แต่ว่าจะเหลือแค่คนเดียวไหม หรือว่าต้องไปติดตาม
ไม่เราต้องติดตามดิ เราไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ย เราจะเลือกใครไหม
ใครจะเป็นคนคว้าหัวใจใช่ไหม
มีสิทธิ์ไหมที่แมรี่ จะได้เปิดร้าน
แมรี่จะเปิดร้านที่ The Mall Life Store ใช่ไหม คิดว่ามีสิทธิ์ก็รอติดตามค่ะทุกคน อยากให้ไปดู series กันนะ จะเจอแบบนักแสดงเยอะมาก ฝากด้วยนะคะทุกคน ไปดูที่นี่นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากน้องๆสองคน
กระดิ่งก็อย่าลืมกดนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ไม่พลาดตอนใหม่ด้วย
Marry's Mission
Yeah yeah yeah
แป๊บนึงนะเราอะพูดเหมือนเราจบแล้วเลยตอนเนี้ยมันยังไม่จบเท่านี้ไง
อ่ะอยู่แล้วครับ
คือพอจะปีใหม่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะแต่งบ้านใหม่
ว้า
ไหนๆเนี่ยพี่ดรีมอยากแต่งบ้านสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ทำไมคะ
เดี๋ยววันเนี้ยผมพาไปแบบให้จุใจเลย
ที่ไหนคะ
ที่
ไป list ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับผมถึงแล้ว list ที่ 4 ของเราครับมูจินั่นเอง
เขาจะบอกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็น Wonder of Japan Joy
ใช่ครับ
The Mall Lifestore บางกะปินะคะ ก็จะรวมแบรนด์ญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้อย่างเช่นมูจิเป็นต้น
เข้าใกล้คริสต์มาสแบบนี้ ผมบอกว่ามาที่เนี่ยจัดเต็มมาก
ใช่ ไปค่ะ ไปญี่ปุ่นกัน
ๆ Let's go ครับ
ของให้ตัวเองอ่ะหนึ่งอย่างจริงจะเลือกซื้ออะไรอ่ะ
เลือกให้ตัวเองใช่ไหม
ให้ตัวเอง
ชุดนอนละกันง่ายๆ เพราะรู้สึกว่าชุดนอนมูจิเป็นชุดนอนที่แบบดูดีแล้วมินิมอลแล้วก็อยู่ได้ตลอดแล้วผ้าใส่สบาย
รู้ไหมแต่ก่อนผมมามูจิผมซื้ออะไร
ซื้ออะไร
คือผมซื้อแต่ปากกา
เฮ้ยแต่จริงๆปากกา
เออ
สมุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ถ้าเลือกซื้อให้ตัวเองก็คงกลับย้อนไปปากกามั้ง
อ่ะแล้วคนมั่นล่ะคะ
นี่เลยครับ กระเป๋าสะพาย
กระเป๋าใช้ได้ทุกวัน
ไม่มองว่ามันมินิมอลแล้วก็มัน match ได้กับทุกชุดอ่ะ คือใส่ได้หมด
ง่ายๆเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นแล้ว
ครับผม
เราจะไปญี่ปุ่นต่ออีกที่หนึ่งเพื่อจะไปหาของกินแล้วก็ช็อปเพิ่ม ที่ไหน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 
ดองดองดองกี้
ถูกต้องไป
เอาไปไป
ถึงแล้วนะครับนี่นะครับ list ที่ 5 ดองดองดองกี้
ก็บอกเลยนะครับว่าที่ดองกี้นี้นะครับผม ไม่ว่าคุณจะซื้อของฝากของกิน ขนมมีหมด
คือเหมือนยกญี่ปุ่นมา
ยกญี่ปุ่น
ยกมาวางไว้ตรงนี้เลย
สุดๆ พร้อมแล้วก็ไป
ลุยครับผม
ถ้าวันนี้ต้องซื้อของขวัญให้เพื่อนในดองกี้จะซื้ออะไร
ซื้อ
ของขวัญเนาะ
ของขวัญใช่ไหม
อุ๊ยเอาเลยเหรอ
ซื้อสบู่ซื้อสบู่แพะ เป็น packaging สำหรับแบบให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆก็น่ารักดีค่ะคิดว่าหาซื้อได้ในเฉพาะที่ดองกี้ด้วย พวกแบบของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคน
นี่ครับของผม ซื้อไปฝากเพื่อนเป็นน้ำผลไม้นะครับ
เพื่อนชอบกินน้ำมะม่วงเหรอ
อันนี้เป็นน้ำมะม่วงผสมน้ำแอปเปิ้ล
นี่เลยที่มาร์กหน้าครับ อยากให้
เฮ้ย คนนี้น่าสนใจ
อยากให้เพื่อนอ่ะมีหน้าที่แบบว่าสดชื่นนุ่มก็นี่เลยครับผม Moist Face Mask ครับเติมความสดชื่นให้หน้าของคุณ
อันนี้ไม่ได้tie-in อันนี้นะคะ แค่บอกว่าของ
ของเขาดี
ที่อยู่ในดองกี้มีแต่ของญี่ปุ่นที่ปัง
ใช่ครับ เย้ ถึงแล้วครับพี่ดรีมครับ
เป็น list ที่ฉันแบบชอบมากที่สุด
ติมที่เนี่ยมันมีความพิเศษนะพี่มอนพี่ดรีม
พิเศษยังไง
ที่ The Mall Life Store บางกะปิไอศครีม Swensen's มีให้เลือกถึง 101 รสชาติ
เฮ้ยเยอะมาก
เริ่มกันที่ step แรกเลย
พอคือ
อันนี้จะเลือกนานนิดนึงนะพี่ดรีมนะ
เฮ้ยชอบมาก
เพราะเขามี 101 รสชาติ พวกไอศครีมที่เราชอบของ Swensen's คือเขาเอากลับมาหมดแล้ว ใครที่คิดถึงไอศครีมแบบรสชาติตอนเด็กๆมาที่นี่เลย ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เท่านั้นนะฮะ
ไอศครีมรสโปรดแต่ละคนคือรสอะไร
คือถ้าเป็นของ Swensen's อ่ะ ผมชอบกินแมคคาเดเมียมากที่สุด เนื้อแมคคาเดเมียมันชัดมาก
ชอบสตรอเบอรี่ชีสเค้กกับ Midnight Brownie แล้วก็ชอบมะม่วงซอเบตมียูสุชีสเค้กด้วยอะสาขาเนี้ย
รสโปรดของพี่ม่อนคืออะไรครับ
รสโปรดของผมเหรอครับ เป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ครับ
ฉันเลือกเสร็จแล้ว ฉันไปก่อน
ว้าไปแล้วหนึ่ง
ของดรีมจะเลือกเป็นแบบ 5 สกู๊ป มันเป็น2แล้วเป็น5อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรสอะไรบ้าง
step ที่ 4 นี่ครับ
Pick up pick up
จำภารกิจของเราได้ไหมตามล่าหัวใจ รอบนี้ได้3ดวงไปเลย
3ดวงเลย
ใครออเดอร์คนแรกได้3ดวง
ฉันเลือกเสร็จแล้ว ฉันไปก่อน
ว้าไปแล้วหนึ่ง
คนที่สองได้ไปเลย2ดวง คนต่อไปได้1ดวง รู้เลยว่าใครจริงจังเรื่องกินที่สุด
ใช่ ชัดมากเลยอ่ะคิมิโนโตะเนนอนิก้ามาเขามีคนติดให้แล้วก็ติดเอง มาแล้ว อันนี้คือเมนูของฉันเอง ใครนะคะอยากมากินไอติมที่มีรสชาติให้เลือกเยอะถึง 101 รสชาติเนี่ยมาที่
ครับ
Swensen's ที่สาขา The Mall Life Store บางกะปินะคะ
ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เท่านั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พี่ดรีมพี่ม่อนครับ ภารกิจหาทำเลเปิดคาเฟ่สาขา 2 ที่ The Mall Life Store บางกะปิของเราครับ
หาอะไรล่ะครับ
หาไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห ดูพี่ดรีมดิ เดี๋ยวก็พาไปกินข้าว ไปเลือกรองเท้า ไปเลือกเสื้อผ้า
ยากมากกับการที่เข้ามาในห้างที่ทุกอย่างมีครบขนาดเนี้ย
ครับ
คือประทับใจตั้งแต่แบบร้านอาหารแรกจนถึงร้านสุดท้าย
วันนี้เจอไปกี่ wonder แล้ว
ตอนนี้4 Wonder คือมี Wonder of Nature
ครับ
ก็คือน้ำตกใช่ปะ
ฮะ
มี Wonder of Fashion and Completion ก็คือตรง Bag and Shoe Salon แล้วก็มี Wonder of Dining Destination อย่างเช่นแบบ
Happy Pig
ถูกต้องเป็นต้น สุดท้ายนะคะก็คือ Wonder of Japan Joy ก็คืออย่างมูจินั่นเอง ดองกี้นั่นเอง
ยังไม่จบนะครับ ยังเหลือก็คือ Wonder of Pet Paradise ศูนย์รวมของคนรักสัตว์
พาสัตว์มาได้
ใช่ พาสัตว์มาได้ด้วย เพราะว่าเป็นโซนที่มันเพิ่งเปิดใหม่เขาเพิ่งทำแล้วก็มี Wonder of Excitement เป็นแบบศูนย์รวมที่คนที่ชอบทำกิจกรรม ครบครันได้ทุกเพศทุกวัยเลย Wonder of Entertainment ความบันเทิง ครบจบจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันเรียกว่าแบบ the capital of life wonder นั่นเอง
ทุกอย่างเลยนะ ครบจบที่นี่จริง ๆ ที่ The Mall Life Store บางกะปิเอาจริงๆก็เรา 3 คนนะ วันนี้ก็มาแบบยังเดินไม่ครบห้างเลย เพราะห้างใหญ่มาก แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันมีของกินของช้อปปิ้งได้เยอะมากๆ ปีใหม่นี้คริสต์มาสนี้นะครับ ก็อยากชวนให้ทุกคนนะ ชวนเพื่อน ชวนแฟนหรือว่าชวนครอบครัวนะครับ มาเดินช้อปปิ้งกันมากินของที่อร่อยนะครับ ที่ The Mall Life Store บางกะปินะครับ เพราะที่นี่นะทุกคนเขาครบจบที่เดียวจริงๆนะครับ
แต่เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราไปที่ The Mall Life Store บางแค
พูดเป็นเล่นไหม
ทำไมรู้ไหม เขาบอกว่าที่นั่นน่ะ
ไปเลย
ทั้งใหญ่แล้วก็สวยไม่ต่างกันกับที่นี่เลย ผมขอถามเลยหน่อยว่าเกมที่เราเล่นน่ะเขามีบทลงโทษอะไรหรือเปล่า
คิดป่าว่าแบบว่าทำไมเขาถึงถามอะในเมื่อหัวใจที่อยู่บนอกของเขาอะ
น้อยสุด
มันมีน้อยสุดอะ
เธออยากจะลงโทษเหรอ นี่ไงมีสี่มี
มีสี่เหมือนกันเพราะว่าได้ติปมา
ไม่เอา
จากไหนอะ
อันนี้ขี้โกงปรับแพ้เลยนะ
พี่ดรีมอยากให้ทำอะไรครับ
ปรับแพ้
มีสาม
เอางี้ดรีมอะมีเสื้อผ้าอยากได้ร้านตรง Gentle Woman อะคือเป็นตัวสีเขียวๆไซส์ S ไอติม Swensen's อยากกินอีก
อ่ะ
อีก 5 สกู๊ปเรา 3 คนนะคะ มาจาก series เรื่อง Marry's Mission
ครับผม
ของทาง The Mall นั่นเอง ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้แล้วตอนนี้
ครับผม
พระเอกเนี่ยมีเยอะมาก
7 คนด้วยกัน
ใช่อีก 7 คน
ครับ
อันนี้บวกอีก 2 เป็น 9
ฝากติดตามด้วยนี่เลยที่ YouTube ของ The Mall Group นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Make a List ภารกิจพิเศษของพวกเรานะครับ คงต้องลากันไปก่อน แล้วก็ฝากติดตาม Make a List ด้วยนะครับ ในช่องทาง Facebook IG YouTube ของ The Mall Thailand นะครับ และอย่าลืมไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ที่ YouTube The Mall Group นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม series ของพวกเราด้วยนะครับ Marry Mission ครับ
บ๊ายบาย